สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน ผมมงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ รับใช้ท่านผู้ชมในช anel นี้ ดวงธุรกิจการงานการเงินครับผม สำหรับในปักษ์ที่สองเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีเมษต้องเจอกับดาวที่ย้ายสองดวง เป็นการย้ายแบบช็อกช็อกนิดนึง รายละเอียดเป็นยังไงบ้างตั้งใจฟังนะครับ สำหรับชาวราศีเมษก็ผ่านผจญภัยกับหลายวิกฤตการณ์มา ตั้งแต่การมาถึงใหม่ๆของดาวพฤหัสบดีเมื่อหลายเดือนที่แล้ว จนตอนนี้การออกไปของดาวพระราหู ย้ายไปอยู่ราศีมีนทำให้หลายๆอย่างที่เคยยากก็ยากขึ้นไปอีก หลายๆอย่างที่ง่ายๆดูฟลุกๆ ความฟลุกนั้นหายไปนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอังคารกับดาวสุริยเทพดาวอาทิตย์ จะย้ายจากราศีตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิก การย้ายครั้งนี้ถือว่าดาวที่เล็งราศีเมษอยู่ก็คือดาวอังคารที่เล็งกันอยู่ส่งสะท้อนกันอยู่เนี่ยก็ออกจากระยะเล็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะตรงกันข้าม ไปอยู่ในตำแหน่งที่ทำองศาเยื้องกันนิดหน่อยนะตำแหน่งนี้เรียกว่าเห็นไม่ชัด เห็นไม่ชัดแต่ว่ายังเห็นอยู่นะถ้านับเป็นช่องสภาวะก็นับได้เป็นแปดช่องก็คือ eight house ไว้นะ eight house อายุภวะนะครับ เมื่อดาวอังคารดาวของหมู่มิตรสหาย ดาวแห่งความกล้าแข็ง ดาวแห่งความขยัน ดาวแห่งความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เมื่อดาวอังคารมาอยู่ในราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็น eight house ของชาวราศีเมษ ตัวเราหาความจริงใจจากเพื่อนจากคนร่วมงานยากมากครับ ความจริงใจความรู้สึกช่วยเหลือกัน ความอยากที่จะทำให้มันผ่านพ้นไปมีความสำเร็จได้เนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก เป็นสิ่งที่หาไม่พบหาไม่เจอนะครับ เพราะว่ากระบวนการของดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่มีคุณภาพเมื่ออยู่ตรงกันข้าม ก็คือ Seven House นะครับ พอขยับไปช่องที่แปดเนี่ยมันเป็นช่องที่มีปัญหาโดยตรงอยู่แล้วนะ ทีนี้พอเรามาดูที่ ในราศีพิจิกตำแหน่งช่องที่แปดมีดาวอังคาร ดาวของการเริ่มต้น ดาวแห่งการมุ่งมั่นบุกเบิก นะ ก็ไปเจอกับดาวพุธด้วย ดาวพุธเนี่ยอยู่ใน Eight House เหมือนกัน มีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าการเงิน เมื่อธุรกิจการค้าการเงิน นะครับ ตกอยู่ใน Eight House ก็ยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยค้าขายอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าไม่เกี่ยวกับ สินค้าสุขภาพ ถ้าไม่เกี่ยวสินค้ายารักษาโรค ถ้าไม่เกี่ยวกับที่หลับที่นอนที่พักอาศัย ถ้าไม่เกี่ยวกับสามกลุ่มนี้ ก็จะฝืดๆลำบากลำบากอยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับสามกลุ่มนี้ ยารักษาโรค ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ หมอนมุ้งที่นอนของคนไข้คนป่วย คนเจ็บหลังเจ็บเอว นะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่นอน อะไรพวกนี้ก็ จะดีมากนะสามกลุ่มนี้จะดีมากนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าอังคารย้ายจากตุล ไปราศีพิจิกทำให้เมษนั้นนะมีปัญหากับเพื่อนฝูง มิตรสหายคนรอบข้างทีนี้เราจะแก้ไขยังไงพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วนะครับดาวที่มีปัญหา ในปักนี้วันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอังคารและดาวสุริยเทพก็ ย้ายนะดาวอังคารเนี่ยย้าย มาราศีพิจิก เมื่อดาวอังคารย้ายพิจิกเนี่ย จริงๆแล้วราศีพิจิกเนี่ยก็มีดาวอังคารเป็นดาวประจำอยู่แล้ว แต่การที่มันเป็นตำแหน่ง Eight House ตำแหน่งอายุบวะมรณสภาพเนี่ยของ ราศีเมษเนี่ยมันทำให้ชาวราศีเมษเจอปัญหาเรื่อง หุ้นส่วนก็คือคนที่มีความหวังมีเป้าหมายเดียวกันลงเงินลงทองทำอะไรด้วยกันนะครับ เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนี่นะครับเพื่อนคนที่เคยรักใคร่กันก็จะเปลี่ยนสัมพันธภาพไปในทางลบ นะไปในทางลบในทางธุรกิจการค้าเนี่ย เวลาดาวอังคารแข็งก็จริงแต่ถ้าเป็น Eight House เนี่ย มันหมายถึงข่าวเสียเสีย ข่าวไม่ดีข่าวลือเกี่ยวกับสินค้าและบริการในแบรนด์ของเรานะครับ โอกาสที่เราจะได้เจอข่าวด้านร้ายๆ สินค้าของเราไม่ได้คุณภาพบ้าง ราคาไม่ดีบ้าง พนักงานบริการไม่ดีบ้าง อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าดาวอังคารนะอยู่ในตำแหน่งมรณสภาพ eight house นะภาษาสันสกฤตเรียกว่าอายุปวะนะครับ มองไปทางดาวพระราหู ดาวพระราหูก็นะไม่ได้ให้คุณประโยชน์อะไรกับชาวราศีเมษเสียเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะจากกันไป ตอนนี้ท่านก็อยู่ราศีมีนนะดาวพระราหูเมื่อเข้าไปอยู่ราศีมีนก็เป็นพฤติกรรมใหม่ที่ท่านจะต้องปรับปรุงตัว ยิ่งไปอยู่กับพระแม่เรวดีด้วยนะ เรวตีมหาเทวีผู้เพิกเฉยนะว่าตามโดยหลักวิชาโหราศาสตร์อินเดีย ผู้เพิกเฉยนะใครไปอยู่กับท่านทำตัวดีก็เอาตังไป ทำตัวไม่ดีท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะไม่ว่าอะไรเลย ไม่กล่าวโทษ ไม่ว่าไม่ดุ แต่ไม่ไม่ให้สตังค์นะ ไม่ว่าไม่กล่าวอะไร ตัดค่าขนมตัดพี่เลี้ยงนะเรียกเป็นผู้เพิกเฉยนะครับไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีกับชาวราศีเมษนะนะครับ เพราะว่าเรามีความผิดหรือว่าเราทำอะไรที่มันโดนลงโทษ แต่กำลังได้รับผลของกรรมอยู่เนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราผิดตรงไหนนะครับ ถ้าดาวราหูอยู่เรวตีนักษัตราเนี่ย เราจะไม่รู้เลยเราผิดตรงไหน เพราะว่ากลุ่มดาวนี้เขาจะไม่ reaction อะไรกลับมาทั้งสิ้น เป็นความเพิกเฉยนะ เป็นการทำร้าย เป็นการลงโทษที่รุนแรงนะครับ ที่รุนแรงนะ ก็คือลงโทษด้วยความเงียบ ลงโทษด้วยการไม่คุยไม่เสวนาด้วยนะ เพราะฉะนั้นราหูอยู่ราศีมีนในลักษณะนี้ก็ไม่ได้เอื้อเฟื้ออะไร ไม่ได้ช่วยอะไรกับชาวราศีเมษเท่าไหร่นะครับ โอเค และนั่นคือเกณฑ์ดวงของชาวราศีเมษในปักษ์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เกณฑ์ดวงถือว่าต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนฝูง ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องเพื่อนฝูงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ท้ายนี้ฝากครับ วันนี้อาจารย์เอามุกมาให้ดูนะ เดือนนี้มุกสวยๆ มุกที่คัดเลือกมาจากท้องทะเลนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเราได้คุยกันเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ไว้คุยกันได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ